ผม นายวิรัตน์ พุทธสวัสดิ์นะครับ ตัวแทนกลุ่ม เครื่องอัดกระป๋องนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการอัดกระป๋องนะครับ คือระบบคร่าวๆครับ คือใช้ระบบ pneumatic นะครับ
อืม
เป็นตัวขับเคลื่อนครับ แล้วก็มีตัวถังลมเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดนี่นะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ คืออันนี้จะเป็นตัวนับนะครับ ว่าอัดกี่ครั้งนะครับ เซตได้หลายครั้งนะครับ ค่าของมันเซตได้ถึง 9,999 ครั้งนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวหน่วงเวลานะครับทำการหน่วงเวลาครับผม อันนี้เป็นตัวสตาร์ทนะครับ ครับผมว่าเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับ ครับผมอันนี้คือการอัดกระป๋องนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์นะครับ เครื่องก็จะอัดกระป๋องนะครับ โทษครับ เปิดเครื่องนะครับ stop ก่อนได้ไหม เอาใหม่ ติดขัดนะครับ คือเวลาให้กระป๋องนะครับ ถ้ากระป๋องไม่ตรงนะครับมันจะติดขัดลักษณะนี้นะครับผม ครับผม มันจะอัดไม่ลงนะครับ ถ้ากระป๋องลงไม่ตรงช่องของมันนะครับ
แล้วกับที่อัดแล้วเป็นไงบ้างลองให้ดู
ส่วนกระป๋องส่วนที่อัดแล้วนะครับ จะออกมาเป็น
อ๋อ
ลักษณะนี้นะครับผม
อืม
คือจะประหยัดต้นทุนนะครับ ในการ จ้างแรงงานคนเหยียบนะครับ แล้วก็ ลดอุบัติเหตุด้วยนะครับ เพราะกระป๋องนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถ จะบาดเท้าได้นะครับ ถ้าเราไม่ใส่รองเท้าหรือใส่รองเท้าแตะนะครับ มันจะบาดเท้าเราได้ครับ
อ๋อแล้วข้างในการทำงานเป็นไงตัวข้างในเป็นชุด
การทำงานข้างในนะครับ ก็เป็นตัว สวิตช์นะครับ5/2นะครับ แล้วก็จะมี อย่างข้างต้นที่ผมได้อธิบายนะครับ จะเป็นตัวหน่วงเวลาครับ
เป็น
แล้วก็
อืม
จะเป็นตัวนับเวลาครับ ว่าอัดไปเท่าไหร่แล้วครับ เราสามารถเซตค่าได้ครับผม
เป็นระบบ pneumatic
เป็น
set ค่าให้เหมาะกับ
การใช้งานครับ
การใช้งานให้มันอัดได้
ครับผม
อ่ะดี อืมแล้วความคิดนี่ตอนเริ่มแรกเลยนี่ไม่เป็นไงทำไมถึงคิดโปรเจกต์เนี้ย
ก็ความคิดเริ่มแรกนะครับ คือกระป๋อง ที่อัดนะครับ เพราะว่าการเหยียบกระป๋องนะครับ เป็น บางทีต้องใช้ต้นทุนจำนวนมากนะครับ อย่างนี้อาจจะเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับ เราสามารถใช้ในบ้านได้ เพราะว่าใช้ต้นทุนไม่มากครับผม
อ๋อ